สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัตคนบ้านป่านะคะ มา ล่าเห็ดอีกแล้วค่ะ เห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดที่เมื่อฝนตกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วป่าเราชื้นนะคะ การขึ้นของเห็ดเขาจะเป็นสเต็ปนะคะ ถ้า ฝนมานะคะ แล้วก็ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ เขาจะมีเห็ดชนิดหนึ่งที่ขึ้นนะคะ ก็จะมีที่ขึ้นก่อนใครก็คือเห็ดผึ้งขมนะคะ จะออกสีม่วงๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวก็จะเห็นแล้วก็อีกเห็ดหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าเห็ด ยูคา หรือเห็ดละโงกหินนะคะ หรือเห็ดดูนะคะ สามชื่อนี้คือเห็ดเดียวกันนะคะ เป็นเห็ดที่ครูทัศน์ชอบมาก อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักหรือเห็นแล้วจะอ๋อนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขาไม่ได้ดอกเขาไม่ได้โตนะคะ ดอกเล็กๆค่ะ ตอนนี้กำลังกำลังตูมค่ะนี้นะคะ บางทีก็จะออกเป็นสีดำๆข้างบนนะคะอ่าข้างล่างเขาจะมีเยื่อหุ้มเหมือนกับอ่าเห็ดละโงกค่ะ นะคะ ก็เนี่ยกินได้อร่อยด้วยค่ะ นี่มาเก็บช่วงเย็นๆนะคะบ่ายๆเขาจะเป็นเขาจะออกดอกตุ้มๆเลยค่ะขณะนี้แกงอร่อยมากค่ะ อ่าหวานอร่อยค่ะ นี่เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ นะคะ ช่วงนี้เห็ดละโงกยังไม่ออกนะคะ ยังยังไม่ออกเห็ดเห็ดดูหรือเห็ดผึ้งขมจะออกก่อนนะคะ เห็ดผึ้งขมก็จะมีรสชาติขมนี่ค่ะนี่โอ้ยล้างง่ายแล้วอร่อยด้วยค่ะนี่ มาดูกันค่ะนี่ ถ้ามาช่วงเช้า ถ้าเรามาเก็บช่วงเช้ามันจะบานค่ะ นี่ถ้ามาเก็บช่วงนี้เขาก็จะออกดอกตุ้มๆค่ะนี่เห็นไหมคะ ลักษณะของดอกของเขาจะมีหุ้มนะคะ แล้วก็นี่ เขาเรียกอ่า เห็ดละโงกหินบ้างนะคะ เพราะลักษณะเขาคล้ายเห็ดละโงกนะคะแล้วก็จะมีสีออกดำๆคล้ำๆอ่าเทาๆค่ะ ก็เรียกเลยเหมือนหินเขาเรียกว่าละโงกหิน หรือบางที่ก็เรียกว่า อ่าเห็ดดู แล้วบางที่ก็จะจะเรียกว่า อ่าเห็ดยูคาค่ะ นี่ค่ะ กันต่อเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะดอกขนาดนี้ค่ะอร่อยแล้วก็ล้างง่ายด้วยนะคะ ล้างง่ายก็เห็ดละโงกอีกค่ะนี่ ช่วงนี้ค่ะต้องต้องต้องเก็บเห็ดนี้แล้วล่ะค่ะนี่ มีอีกไหมเออ ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าไข่เขาค่ะเนี่ย ก็จะล้างง่ายมากนะคะ อร่อย นี่ค่ะ ถือว่าดอกใหญ่นะคะเนี่ย ตัวนี้จะมีรอยกินด้วย นี่ดอกใหญ่เลยค่ะ วันนี้มากับป้าปุงค่ะนี่ เจ้าของพื้นที่ <laughs> เก็บเอาเก็บเอาอยู่ค่ะนี่นี่นี่ นี่ดอกขนาดนี้นะกำลังอร่อยค่ะ ถ้ามาช่วงเช้าก็บานแล้วค่ะ บานแล้วจะล้างยากหน่อย กำลังออกเลยค่ะเนี่ย หาค่อนข้างยากหน่อยนะคะก็จะอยู่กับ ดงป่าหญ้าคา นะคะ มีดอกตูมๆด้วยค่ะ นี่ดอกตูมด้วยค่ะ เป็นเหมือนลักษณะไข่เห็ดละโงกเลย ลองดูดีๆค่ะนี่ ต้นตรงนี้ออกเยอะค่ะ ไข่ เวลาเก็บเห็ดต้องมือเบาๆค่ะ ไม่งั้น ก็จะ แตกหัก ประมาณนี้แหละค่ะ ดอกนี้ก็บานแล้วค่ะเนี่ย ไม่เอานะคะเราจะเอาดอกตุ้มๆค่ะ นี่ ดงก็จะเป็นดงป่าหญ้าคาค่ะ เข้าป่าแล้ว อากาศจะร้อนอบอ้าว เหงื่อเลยค่ะเนี่ยอากาศแบบนี้แหละค่ะที่ว่าเห็ดเขาจะออกค่ะ เดี๋ยวสักหน่อยก็เห็ดละโงกค่ะ เดี๋ยวป่าแตกกันเลยละค่ะ แต่ตอนนี้เรามาเก็บเห็ด เห็ดดูหรือเห็ดละโงกหินหรือเห็ดยูคากันก่อนค่ะ เจออีกแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะนี่ ได้เยอะๆอร่อยมาก เอาไปแกงเอาไปผัดเอาไป ทำห่อหมกได้หมดเลยค่ะ ลักษณะป่าค่ะนะ เห็นอะไรขาวๆนี่ค่ะนี่ ตุ่มๆขาวๆนี่แหละค่ะนี่ นี่ไข่เขาค่ะ กำลังออกค่ะ เพิ่งออกอะค่ะนี่ เพราะว่าป้าปุ๋งเป็นคนมาสำรวจนี่ทำไมเขาถึงเรียกว่าเห็ดละโงกละโงกละโงกหินค่ะนี่นี่เขาบางดอกค่ะนี่เขาจะเป็นสีอย่างนี้ค่ะนี่ นี่เขาจะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะนี่ ก็เหมือนเห็ดละโงกแล้วก็มีสีออก เทาๆค่ะก็เลยเรียกเห็ดละโงกหินกัน นี่ค่ะนี่ นี่แหละที่มาของคำว่าละโงกหินค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่ เห็นขาวๆโผล่ๆมาเนี่ย นี่นี่ค่ะ ลองคุยดูค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่ อร่อย กำลังออกเลย สายตาต้อง แบบนี้บานแล้วค่ะนี่ไม่เอานะคะเดี๋ยวให้เขาเป็นเชื้อนี่นะคะอย่างนี้บานแล้วนี่ นี่บานแล้ว นี่ ที่ยังไม่บาน บานไม่เท่าไหร่ช่างหมดเลยค่ะนี่ แต่นี้ดอกใหญ่เลยค่ะ มันดอกดอกดอกเล็กดอกใหญ่ขึ้นอยู่ที่ความสมบูรณ์บางทีก็ดอกใหญ่เท่ากับเห็ดละโงกเลยก็มีนะคะ นี่มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดินค่ะนี่ นี่ดอกนี้ดอกใหญ่เลย เนี่ยตัวนี้บานแล้วค่ะนี่ ตัวนี้นะ ไม่เอาค่ะบานแล้ว แต่ตัวนี้ไม่รู้เห็ดอะไร นี่มาดูค่ะกำลังแตกแตกเลยนี่ อ๋อค่ะ นี่ค่ะสายตาต้องดีค่ะนี่ นี่ กำลังออกกันอะ ค่ะ ว้าวฝนค่ะ นี่ค่ะกำลัง กำลังตุมๆเต็มเลย อยู่กับดินค่ะ นี่ไงคะนี่ นี่ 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 ตุมๆอยู่กับดินเยอะอยู่ <laughs> เหยียบ เหยียบจนเละหมดเลยนี่ค่ะ อากาศค่อนข้างจะครึ้มแล้วก็อบอ้าวมากค่ะนี่ ตอนนี้ก็มี ฝนรินริน แล้วก็จะมีเสียงไก่ป่า ขันมาเป็นระยะระยะค่ะ มดแดง ทีนี้ค่ะเจอนี่เห็ดผึ้งขมค่ะนี่ จริงๆเขาจะมีสีม่วงแต่พอดีเขา เพิ่งโผล่ขึ้นมาจาก ใบไม้ค่ะก็เลยดูมีสีขาวเห็ดผึ้งขมค่ะจะมีรสขมค่ะ เอาไปแกงเปลือกอร่อยดีนักแล <laughs> นี่ ถ้าเห็ดออกนี่ก็ทั้งทั้งโงกทั้งอะไรสารพัดเห็ดอะค่ะ ป่าตรงนี้ เดี๋ยวสักหน่อยอีกสักอาทิตย์หน้าน่าจะออกเยอะ มาชมบรรยากาศกัน เดี๋ยวป้าปุงจะพาไปหาอีก จุดหนึ่งค่ะ ฝนฝนฝน มาค่ะนี่มาเจอเห็ดนี่เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งขมค่ะนี่นี่นี่นะคะเห็ดผึ้งขมนี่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  ออกเนี่ยกำลังออกกำลังสวยเลยค่ะนี่ นี่เวลาเขาออกก็จะออกเป็นกลุ่มนี่ก็จะขมนะคะ อ่าทำกับเอาไปแกงเปลือกใส่หน่อไม้ใส่ย่านางสุดยอดเลยนะคะนี่นี่เห็ดขม นี่
ดูขาครับ
ดูดูขาเนี่ย ป้า ค่ะ ถ้าไม่สังเกตดีๆเห็นไหมคะเนี่ยสีของเขา นี่กำลังออกค่ะกำลังตูมๆเลยค่ะนี่ นี่ถ้าเจอแบบนี้เลย อร่อยมากเอาไปจิ้ม เอ่อลวกจิ้มน้ำพริกกะปิแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยสุดอร่อยเลยนะคะนี่ คนบางคนอาจจะว่าขมแต่ตอนนี้คือเราไม่ขมแล้วอะค่ะ อร่อยนะคะนี่เห็ดนี้จะออกก่อนใครนะคะออกก่อน ใครแล้วก็มาเจ้าเห็ดนี่แหละค่ะเห็ดดูหรือเห็ด อ่าละโงกหินนะคะนี่เขาจะออกไล่ๆกันพร้อมกันนะคะช่วงนี้เห็ดละโงกยังยังไม่ออกนะคะก็จะออกพวกนี้ก่อน มาเจอ ลูกอ่า เขาเรียกลูกภาษาลาวเอิญบักเหลื่อมค่ะนี่ภาษา ไทยเรียกอะไรนะ เอาไปดอง กินได้นะคะเปลือกของเขาค่ะ สมัยเด็กๆเอ่อ ครูทัศน์จะเอาผ่าครึ่งค่ะผ่าครึ่งแล้วก็จะมี เมล็ดข้างในเอาไม้จิ้มฟันน่ะจิ้มเอานะคะเขาจะคล้ายๆมันๆคล้ายๆจะบกอะค่ะ อร่อยค่ะนี่ ผลไม้สมัยก่อน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ ครูทัศน์พาทุกท่านมาเก็บเห็ดค่ะเก็บเห็ดที่ ออกช่วงแรกๆนะคะก่อนที่เห็ดละโงกหรือเห็ดอื่นจะออกนะคะก็มีเห็ด นี่ค่ะ เรียกว่าเห็ดดู เห็ดยูคา หรือว่าเห็ดละโงกหินค่ะนี่กินได้ค่ะอร่อยด้วยค่ะล้างก็ง่ายด้วยช่วงนี้ถ้ามาถ้ามาเก็บช่วงเย็นๆนะคะเขาก็จะเป็นดอกตูมหรือก็ไข่ นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะนี่เห็ด เห็ดผึ้งขมนะคะก็ กำลังออกค่ะกำลังเรียกว่าแรกๆเลยค่ะนี่กำลังตูมกำลังอร่อยๆเลยค่ะเอาไปทำกินก็ ได้หลายอย่างเลยค่ะเอาไปแกงเปลือกเอาไป ลวกจิ้มน้ำพริกกะปิจิ้มน้ำพริก ซีฟู้ดนะคะแล้วก็ ชุบแป้งทอดจิ้มน้ำพริกสุดยอดเลยค่ะอร่อยมากนะคะนี่วิธีทำกินของเห็ด เห็ดผึ้งขมค่ะนี่จะสีลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็ดผึ้งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สรุป นะคะมาช่วงเย็นๆแล้วนะคะ มาดูค่ะ นี่ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ก็สามารถเอาไปแกง เอาไปแกงได้ค่ะ ไปแกงเปิดหรือไปผัดหรือไป ห่อหมกใส่ ใบนางรักนะคะ เหมือนหมกปลาซิวนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ก็ได้แค่นี้ก็ ค่ำแล้วค่ะ ก็มาเหมือนกับมา ส่องป่าดูก่อนว่าพอมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่านะคะ ได้อีกสัปดาห์หน้านะคะครูทัศน์จะพามาเก็บเห็ดละโงกกันค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ได้มาสำรวจป่านะคะ ก็ได้เห็ดนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ะ สนุกกับการเดินป่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ครูทัศน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ